สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อโอ้ เอาแต่แนมเบิ่งกล้องเป็นปลาลงเลย ย่างเขาเมื่อแต่หน้า เมื่อยหลาย หน้ากะไกลความไกลกะ โอ้ประมาณ2 หลักผู้เด้อ
สบายดีป่ะลุง
กล้องหนาลูก
สบายดีป่ะลุง
เสียงแม่เศร้า พอน้องแก้มบุ๋มก็ใส่สโลมอยู่เฮือนปะลุงเลยจักสิเป็นอะไรแหละ เฮาสิเมื่อเบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นหากับขี่รถเมื่อวังเที่ยง อาการของเพิ่นก็ยังงุบๆเงียบๆคือเก่าแหละปะลุงเอ้ย ยังแบบบ่อยากว่าบ่อยากเว้าบ่อยากซนน้ำไผ แบบเว้าหลายกะ หนหวยแบบ จักเป็นแบบใดนะเฮาบอกให้บ่ถูก อยากอยู่คนเดียว แบบอยากอยู่คนเดียวบ่อยากอยู่หลายคนแบบนี้ อาการของเพิ่นก็จักสิเป็นอะไรแหละ พังไปเรื่อยๆเด้อปะลุงเด้อ ก็ขอให้เพิ่นเศร้าเนาะ เป็นน้ำจิตน้ำใจเพิ่นนั่นแหละ แบบ บ่อยู่ดีแบบเป็นเมื่อยแบบเมื่อยๆเป็นเมื่อยเป็นเพลียแล้วก็บ่อยากเว้านำไผ สิแบบว่าคันบ่ปัวคันบ่ดูแลก็สิคือ ผู้ใหญ่ใจดีเว้าแต่ทุกคนนั่นแหละเนาะ ว่าเป็นโรคซึมเศร้า ตอนนี้เฮากำลังย่างเมื่อปะลุง หน้าก็ไกลไกล ประมาณ2 หลัก เพื่อย่างมาฮอดกะเติบหนึ่ง ร้อยแนมหาพักละมุงให้แม่เนี่ย ต้นหนาพุ่นแหละ ได้ปลาซิวสอนกับลูก ก็ จะมาหมกกินแรง กำลังย่างพี่น้อง ยังบ่ได้ฮอดง่าย ยังบ่ได้ฮอดบ้านง่ายปะลุงเอ้ย ใครไหนแต่ว่ามีลูกสองคน อย่างเป็นหมู่กันอย่างผู้เดียวกับบ่กล้าอย่าง คิดอย่างคือการพอมันไกลเนาะ อย่างไร อย่าหยอกกันอย่างดีๆ เขาย่างป่าเลย พี่น้องเขามาแตนากะ ใส่เบ็ดกบพี่น้อง <laughs> เอาเราบ่ได้ใส่หยังให้บ่เราบ่ได้ใส่ยาวิตามินให้บ่
บ่
เจ้าไปซักเอาเนาะเช้าแลง มื้อละเข็ม เจ้าซักหลายปีแล้วเจ้าบ่ได้ซักนี่ จ่อยแห้งพี่น้องเอ้ย เฮาย่างมาแต่นาว่าเห็นเพิ่นนอนใส่สโลม บ่เบิดง่ายเด้ค่ะว่านั่นนี่หยอดยอดยอด
ไปเป็นเอาเลย
โอ้
บ่แล้วหมอเขาใส่มันซำนี้เนาะ
เนาะเป็น
อ่ะหยุดหยุดหยุด
เดี๋ยว
หยุดจะเป้งอย่าเป้ง
เป็นบ่หยุดบัดนี้
ลูกก็นั่งเผา
เป็นบ่
อย่าเป่งจะเป็นหมอบ่
ตีซ่า ไว้บ่หรือซ่า
พอดีแล้วพอดีแล้ว
หนักจักบาท
เจ้าสิเป็นหนังโห
หนักจักบาท
หนึ่งซองแล้วแต่ซอง <laughs> แล้วแต่ซองบาทนับ
นับเป็นนับมันมาไข่นี่
ใส่น้ำเกลือซื่อๆบ่เฮ้ย
แจ้งใหม่เลยนี่
เอ้ยล้างมือไข่เลย โอ้สงสัยถูกเส้น
มันเบ่ง
ล้างมือจนเบ่ง
วือ
แล้วแทงใหม่เบื้องนี้บ่
แท่งใหม่
หรือว่าเขาเจาะเลือดเช้านี่นะบ่
บ่ไข่เรื่องนี้
เออ
เตรียมหลังคาบนอนได้
อ่า
นะครับแจ้ง
คุณลอกกลับแล้ว
อืม
กลับเนี่ย
ใช่ ข้อยลำบ่คักปานใดเราบ่ใส่ยาวิตามินใส่นำ จังมีแฮงแบบเหือเฮาออกแล้วเฮาสิรู้สึกว่ามีแฮงโลดหั้นเด้ อันนี้รถบ่มีแฮงเลยค่ะแนวนี้ ใส่น้ำเกลือซื่อๆเราก็บอกว่าเอายาวิตามินใส่น้ำเด้อก็ให้เราไล่เงินให้ เบิดเท่าใดก็ได้
ซ่าโพดบ่
พอดีแล้ว
มายังไงยังใส่
กี้เอ้ยสวยข้าวนี่นะลูก หากนมาแต่หน้าปลาลุง จักหน่อยก็ได้ ยังบ่ได้อาบน้ำเลย
ไข่แม่จะกินไข่นะ มันเอาไข่สิ
สวัสดีครับ เฮ้ย เอามือเดียว
เอามือเดียวสองมือก็ได้ ลองยกมึงดูสองมือเอา ได้ มันสิเป็นหยังชะโลมอยู่เทิง ฮะ ใส่สโลมจ้าพี่น้อง
สบายดีป่ะลูก
เจ้าคือบ่ให้เราซักยาวิตามินอีกว่าเข็มหนึ่ง จะซักแล้ว มื้ออื่นเช้าไปซักเด้อ บ่ได้รู้สึกได้ใส่อันนี้ก็ได้ ย่างไปซักโลด เพราะว่ามีแพทย์แบบว่าพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แพทย์ทหารตะกี้เรา ก็พอซักได้ยาวิตามิน
อืม
กิกิเอาบักนัดมาสู่พ่อเพิ่นกินพี่น้อง แล้วนี่แหละจังหามานอนอยู่เฮือนตัวเองนะ
สบายดีป่ะลูก
ก็พอได้กินแบบนี้แหละ
นอนอยู่หน้า
ตอนนี้ด้วยค่ะ
ฮะ นอนอยู่พูดมาสิไปเบิ่งเจ้า เพิ่นรำคาญเพิ่นปบเพิ่นบ่อยากกิน เฮาเว้าหน่อยหนึ่งเพิ่นก็ว่าเฮาจ่มแต่เฮาบ่ได้เว้าเฮาบ่ได้จ่ม เพิ่นปบเสียงบ่อยากได้ยินเสียงไผเลย เพิ่นอยากอยู่คนเดียวหัวเห็นอยู่คนเดียวเห็นแต่อยู่หน้าเท่านั้นแหละเนาะ <laughs> กินกิน ขอเปน่ะเจ้านอนบ่ถูกสูตรว่ะปกติจะต้องเอาหัวมาทางนี้ เอาดีๆเด้อเปขาดทั้งหลายกลัวฮอดใส่สโลมได้ <laughs> เปกับผู้ใหญ่ใจดีแหละพาออกมานี่พี่น้อย เพิ่นแพงแท้ๆได้นี่นะเจ้าของบ่อยู่มันเอาใส่ตู้ไว้เลยแหละ
แซ่บปะลูก
เฮาไปสอนเฮาก็ได้ ปลาพี่น้องปลาเค็งปลาขอน้อยเนาะ จะแพงไว้บ่ปลาขอน้อยนั่นน่ะ ข้อยอยากเอาขึ้นไปปล่อยอยู่ภายเทิง ยันบ่มีหยังกินแรงก็เลยเอามาซะ มันบ่อึดดอกปลาน่ะบ่อน
ปลาไม่ใช่
ในท่อเด้
โอ้ไม่ใช่
ในท่อคนพาย
คนพายอะไร
คนพายเทิง
เอาให้เบิดแล้ว
ให้ไปนอนนานมันแรง
หึ
บุญบ่
นอนเพื่อ
บ่ไปแหละสิไปยามมื้ออื่นจังไป ฝนสิมาน่ะโงนบักใหญ่ ทางใต้บ่
มันเพื่อนมันฉาด
ฝนตกไปหลัดป่า
บ้านบ่มีดอก
เอาอะไรปะลุงเอ้ย คลิปนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกะ ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเนาะ สำบายดี
สบายดีจ้าลุงบาย
เสื้อผ้าก็ย้าย กับอย่างปะลุงเอ้ย จะคงบ่ได้สิเบิดบ่เบิดง่ายดอกข้อยเบิ่ง